แล้วท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโคยานทวีปภูพระเทหทวีปและชมพูทวีปแล้วท่านจึงเสด็จมาพิทักษ์รักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้หกปีเวียนรอบราศี เมษพฤษภาเมถุนกรกฎสิงห์การโดนพิจิตรธนูมังกรกุมมินต้องลักต้องจันทร์ต้องประเคราะห์ตัวนอกต้องประเคราะห์ตัวในต้องประเคราะห์ตัวใดๆก็ให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไลก็มีชัยยมงคลคุ้มโทษโทสา ปารมีคุณสัมปันโนอิติปิโสภควาภควาภควา อรหังอรหังชยะชยะสัมมาคมาชยะชยะระวิเทวะข้าแต่พระอาทิตย์ผู้มีฤทธิ์แรงหลายพันแสงสาดสว่างขอบฟ้าดินสีพระกายแดงสิ้นสว่างโชติอารามโรดด้วยทับทิมพนลายขี่ราชสีแหลงลายเที่ยวพยองเดชเที่ยวเวียนรอบขอบเขตจักรวาลอยู่สถานทิศอีสานลุ่งโลกธาตุเขาเชิญเทวราชรับวรามิตรธูปเทียนดอกไม้ วิจิตแต่งตะการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยเลิศซึ่งคณะรัฐบาลและมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราปรากฏนามแต่งสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้วขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปรีบเข้าพิทักษ์รักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายานานจงบันดาลความสุขสวัสดีให้บังเกิดมีแก่ประเทศชาติศาสนาพระสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่าโลยล่วงปวงศัตรูคิดลายเลงพินาศโลกภัยอุบาทยายายีพูดผีปีศาจและดาวลายอย่ารบกวนก็ให้ประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราประสบแต่รวนสิริมงคลเจริญผลด้วยโชคลาภอาบอิ่มใจปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สำเร็จผิดผลดังเจตจำนงเจริญเกียรติที่ยิ่งยงอายุยืนขอให้สดชื่นดังสตะบงกฎแก้วลอยอยู่หลังชราแผ้วพ่องน้ำกะเสมโสติเตือน
โมรปริต ตำนานโมรปริต เมื่อครั้งพระโพธิสัตว์เกิดเป็นนกยูงทองงดงามน่าชมยิ่งนัก นกยูงนี้จะสวดมนต์คาถาเพื่อปกป้องตนเองจากภัยอันตรายผู้มุ่งร้ายต่างๆโดยจะสวดตอนพระอาทิตย์ขึ้นหนึ่งครั้ง และพระอาทิตย์ตกอีกหนึ่งครั้ง ทำเช่นนี้เป็นประจำ ก็แคล้วคลาดปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง
ปุเรนตัมโพธิสัมภาเรนิปตังโมรโย นิยัง เยนะสังวิตาระคังมหาสตังวเน จระ อิรัสสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุ พระมมันตันติอาคาตังปริตันตามพนา มะเอ
อุเทตยัญจาคุมาเอกราชางเรสวันโนปะทเวปภาโสตังตังนามาสามิเรสวันนังปะทเวปภาสังตยาชกุตามิเรมุติวสังเยพระมนาเวทกุสาปทังเมเตเมนะโมเตจะมังปา ยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสภเรตังตตวะโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาเรสวันโนปะ
มนต์ซึ่งในการจัดพิธีสมโภชพระมหามณฑปประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือว่าหลวงพ่อทองคำณวัดไตรมิตรวิทยารามนั้นดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นต้นมานะคะแล้วก็จะมีในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะ ที่สำคัญนั้นก็คือในการ สวดเจริญพุทธมนต์นั้นนะคะในครั้งนี้นำเอาบทสวด สิบสอง ตำนานหรือพระปริตรซึ่งแปลว่าเครื่องคุ้มครองค่ะเป็นที่นิยมสาธยายในหมู่ชาวพุทธตั้งแต่สมัยพุทธกาลจบจนถึงปัจจุบันนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพิ่มพูนภาวนาบารมีทั้งแก่ผู้สวดแล้วก็ผู้ฟังด้วยค่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดนะคะของภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะซึ่งก็เรียกว่าหลายๆที่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดภูเก็ตแล้วก็รวมทั้งที่กรุงเทพมหานครก็มีวัดหลายวัดนะคะที่ได้จัดงานในการสวดเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล แก่ชาวไทย แก่ประเทศชาติ แล้วก็อยากให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ โดยทั่วทั่วกันค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ต้องขอถือโอกาสนี้กราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมการถ่ายทอดมาโดยตลอดนะคะ และในช่วงนี้เราคงนำท่านผู้ชมนั้นท่านนั้นกลับไปติดตามฟังคำอำนวยพรนะคะ รวมทั้ง บทอำนวยพรของผู้นำศาสนาอีก ห้า ศาสนารวมไปถึงพระท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ประธานศาลฎีกา แล้วก็ประธานของท่าผู้บริหารประเทศด้วยค่ะ ทางสถานีนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ขอนำทุกท่านนั้น ทิ้งท้ายด้วยบทสวดนะคะ แล้วก็เราทุกคนและทีมงานถ่ายทอดสดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ในอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่าน